สวัสดีนะ เราคือหนู แฮมสเตอร์ใจแอน นี่จะไป น่ารักมากเลย เราชื่อหมูอ้วน หมูอ้วนดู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 มันดูมันดูมันดูมัน หมูอ้วน เราชื่อหมูอ้วนนะ หมูอ้วนมันน่ารัก เอ๊ะดูดูดูมันดูมันดูโอ้ดูหมูอ้วนเฮ้ยดูหมูอ้วน หมูอ้วน ไปหมูทำไม หมูอีกไปไหน เฮ้ย ไปไหน เฮ้ หมูอ้วนไปไหน มาไม่ไป เอ้ยอย่า มา มา มาไอ้หมูอ้วน เงี้ยว แม่ จะจับมัน มันดื้อ หมูอ้วนแม่ หมูอ้วนเป็นผู้ชายพี่จู สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อหมูอ้วนนะครับ ผมมีกระจู เงี้ยวเงี้ยวผมมีกระจู ผมมีกระจู มีไข่เบ้อเลย โอ้ โหน่ารักมากมากเลย นี่ แม่ผมก็น่ารักนะ คือแต่แม่ผม น่ารักกว่า ยังผมไม่ดื้อหรอก เพราะว่า ผมดื้อไม่ได้ ถ้าดื้อแล้วแม่จะดุมากแม่โคตรดุ อุ๊ย มีไข่ด้วย แม่ดุมากเลยดูดูดูโอ้โหไข่ใหญ่มาก จับไข่ จับไข่ จับไข่อ่ะ เจื้อ อุ๊ยตายแล้วอะไร ปิดกัน โอ้ โหนกมากเลย ไปดีกว่า